ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็พยายามเพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ถึงแม้จะยังไม่มีรายงานการระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกใหม่ ขณะนี้ก็เตรียมที่จะยกระดับเรื่องของการลงทะเบียนคนที่จะเดินทางเข้าจังหวัด และการเดินทางระหว่างจังหวัดด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นมาตรการในการคัดกรอง พร้อมที่จะตั้งจุดผ่านและจะต้องผลัดเปลี่ยนเวรกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้การตรวจคนที่จะผ่านเข้าไปยังเชียงใหม่เข้มข้นมากขึ้นค่ะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสมสามชุด ชุดละ ยี่สิบ คน ผลัดเปลี่ยนกันตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางด่านตรวจบูรณาการ ถนนสายเชียงใหม่เชียงรายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บุคลากรเหล่านี้ถือเป็นด่านหน้าในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ แต่การทำงานก็มีอุปสรรคจากเครื่องวัดอุณหภูมิที่ใช้ตลอดต่อเนื่องจนเกิดความผิดพลาดและยังถูกตำหนิจากผู้เดินทางบางส่วน
ปัญหาอุปสรรคการทำงานก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือค่ะ เครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้คือเทอร์โมสแกน บางครั้งในการมาเป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็ในการทำงานใช้ติดต่อกันนานๆ ก็อาจจะมีเรื่องของการ คลาดเคลื่อนไปบ้าง ก็ต้องมีการพักแล้วก็มีการสับเปลี่ยน
ตอนแรก จะมีปัญหาหน่อยตรงที่ชาวบ้านเขาไม่เข้าใจว่า
อืม
ทำไมเรา ตรวจเข้มขนาดนี้มีการคัดกรองอุณหภูมินะครับ
อา อา
ให้สแกนเพจชัยชนะนะครับ
อืม
แต่พอช่วง สิ้นปีที่เราตั้งด่านเมื่อเริ่มตรงนี้นะครับ ประชาชนในพื้นที่ก็เข้าใจนะครับเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
การเป็นจังหวัดศูนย์กลางภูมิภาค มีการเดินทางหนาแน่น ทำให้สถานีขนส่งผู้โดยสารทั้งสามแห่ง ในตัวเมืองเชียงใหม่ ต้องใช้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น ผู้โดยสารต้องตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และลงทะเบียนข้อมูลการเดินทาง หากไม่สวมหน้ากากอนามัย จะไม่อนุญาตให้ขึ้นรถ แต่สำหรับรถสองแถวระหว่างอำเภอ ยังเน้นการจัดที่นั่งเว้นระยะห่างและให้ผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัย แต่มาตรการอื่นๆ คือการลงทะเบียนข้อมูลผู้โดยสารที่สามารถทำได้ยาก เนื่องจากมีผู้โดยสารขึ้นลงตลอดเส้นทาง
นั่งละข้างละสามถึงสี่คน สองข้างรวมก็ประมาณแปดคนครับผม
อืมแต่คนเท่านั้น แล้วแล้วคนต้องใส่หน้ากากไหมขึ้นรถ
ผู้โดยสารขึ้นมาในนั่งใช้บริการของผมก็ต้องติดแมปทุกคนครับผมต้องใช้ปกติภาพแมปทุกคน ครับผม
แต่เราต้องให้ล้างมือด้วยไหม
ปกติจะมีเยียวเยียวให้ผู้โดยสารใช้เวลาขึ้นรถมาก็ บีบเยียวให้
ให้ ทุกพื้นที่นะครับยกระดับในการที่จะเฝ้าระวัง รวมทั้ง มาตรการเชิงป้องกัน อาทิเช่น ในเรื่องของการป้องกันไม่ให้มีการลักลอบ เข้าประเทศในช่องทางที่ไม่ถูกต้อง อันที่สองก็คือตรวจตราการเดินทางโดยยานพาหนะทางบกนะครับ ในช่องทางที่จะเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่
แม้กรณีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เดินทางออกจากอำเภอแม่อาย จะมีการตรวจคัดกรองเชิงรุก ประชาชน เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คน และยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม แต่การตั้งสมมติฐานว่าจะรับเชื้อมาจากพื้นที่ ยังไม่ชัดเจนว่ามีผู้ติดเชื้อซ่อนเร้นเท่าใด ประชาชนจึงควรปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด